1 ปีมีครั้งเดียวที่จะได้ไหว้เจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวที่กรุงเทพมหานคร เป็นเวลาเพียง 4 วัน ทำให้มีสาธุชนผู้เลื่อมใสหลั่งไหลมาไหว้กันไม่ขาดสายตลอดทั้งวัน ทุกปีวันที่ 1-4 หรือวันชิวอีกถึงชิว 4 เดือน 2 ตามปฏิทินจีน มูลนิธิป่อเต็กตึงร่วมกับมูลนิธิมิตรภาพสามัคคี ท่งเสียเซี่ยงตึง หาดใหญ่ อัญเชิญองค์จำลองเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว พร้อมด้วยองค์ไต้ฮงโจซือ องค์แป๊ะกง และองค์หลาจาจากหาดใหญ่จังหวัดสงขลา มาประดิษฐานที่สำนักงานมูลนิธิป่อเต็กตึง ซึ่งปีนี้ตรงกับวันที่ 20-23 กุมภาพันธ์ เพื่อให้ประชาชนในกรุงเทพมหานครและใกล้เคียง ได้มีโอกาสสักการะ โดยไม่ต้องเดินทางไปถึงจังหวัดปัตตานีหรือสงขลา ตำนานเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวอยู่ที่กรือเซอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี ลิ้มกอเหนี่ยวเป็นน้องสาวของลิ้มโต๊ะเคี่ยม ชายชาวจีน ล่องเรือมาค้าขายที่เมืองกรือเซะ และได้แต่งงานกับพระธิดาของพระยาตานี ด้วยความที่มีความสามารถด้านช่าง เขาจึงได้รับมอบหมายให้สร้างมัสยิดกรือเซะ ขณะที่ลิ้มกอเหนี่ยว น้องสาวที่อยู่กับแม่ที่เมืองจีน เห็นว่าแม่ชราและคิดถึงลูกชาย จึงอาสากับน้องสาวออกมาตามพี่ชายให้กลับบ้าน แต่เมื่อมาถึงปัตตานี ลิ้มโตเคียมปฏิเสธที่จะกลับเมืองจีน ลิ้มกอเหนี่ยวเสียใจอย่างมากจึงผูกคอตายที่ต้นมะม่วงหิมพานต์และสาปแช่งให้สร้างมัสยิดไม่สำเร็จ ส่วนน้องสาวก็ผูกคอตายตาม หลังจากนั้นทุกครั้งที่ลิ้มโตเคียมสร้างมัสยิดใกล้เสร็จ ฟ้าก็จะผ่าหลังคามัสยิดทำให้สร้างมัสยิดกรือเซะไม่สำเร็จ ชาวบ้านเชื่อว่าที่ต้นมะม่วงหิมพานต์มีวิญญาณของลิ้มกอเหนี่ยวสิงสถิตอยู่ ใครเจ็บป่วยหรือได้รับความเดือดร้อนเมื่อไปบนบานก็จะสมหวัง ชาวบ้านจึงเรียกว่าเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว และสร้างศาลเจ้าที่ปรากฏมาจนทุกวันนี้ ส่วนองค์จำลองมีการสร้างขึ้นประดิษฐานที่มูลนิธิมิตรภาพสามัคคี ท่งเสียเซี่ยงตึง หาดใหญ่ ประมาณปี 2500 และอัญเชิญมาที่มูลนิธิป่อเต็กตึง กรุงเทพมหานครปีละครั้ง เป็นเวลากว่า 20 ปีแล้ว วิธีการสักการะเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว เทพเจ้าแห่งความเมตตา โชคลาภและค้าขาย คือนอกจากไหว้ด้วยเครื่องกระดาษ ธูปเทียนแล้ว ยังมีสร้อยมุกที่เชื่อว่าเจ้าแม่โปรด พวงมาลัยและขนม เมื่อไหว้และอธิษฐานแล้วนำสร้อยมุกไปคล้องที่พระศอหรือคอเจ้าแม่ทั้งสองเส้น และนำคืนมาหนึ่งเส้น กลับไปบูชาที่บ้าน พร้อมด้วยขนมนำไปรับประทานเพื่อความเป็นสิริมงคล เปิดให้สักการะเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวที่มูลนิธิป่อเต็กตึง ถึงวันที่ 23 กุมภาพันธ์ เวลา 18:30 น.ซึ่งจะมีพิธีส่งพระแม่กลับหาดใหญ่ด้วย